The Flying Dutchman ต้นแบบเรือผีในหนังจากคำบอกเล่าของชาวเรือสุดคลาสสิก ในยุคสมัยนี้หากใครพูดว่าเห็นผี เกือบร้อยทั้งร้อย คงถูกไล่ให้ไปพบจิตแพทย์เป็นแน่ แต่ถึงอย่างไรเรื่องทำนองนี้ยังมีเสน่ห์ชวนฟังอยู่ดี เอาละเราไปดูที่มาที่ไปของเรือของกัปตันเดวี่โจนส์ที่ไล่ล่ากัปตันแจ็คสเปโร่กันดีกว่า เรือ The Flying Dutchman เริ่มโด่งดังขึ้นมาในราวศตวรรษที่ สิบเจ็ด จากคำบอกเล่าและบันทึกของเหล่ากะลาสีเรือแตก ซึ่งต่างบอกเล่าไปทิศทางเดียวกัน ว่าจะเห็นเรือลำนี้โผล่ออกมาในยามสภาพอากาศเลวร้าย ทัศนวิสัยต่ำจากหมอกหรือพายุกระหน่ำ หรือยามเรือต้องแล่นผ่านบริเวณยากลำบาก โดยเรือจะโผล่มาให้เห็นและแล่นผ่านหายไปในความมืด ตามธรรมเนียมฝรั่งนักเดินเรือ พวกเขาเชื่อว่าหากพบเห็นเรือผีลำนี้ เท่ากับเป็นลางบอกเหตุร้าย นั่นคือเรือแตกแน่นอน ถ้าโชคร้ายที่สุด คือไม่มีโอกาสรอดกลับบ้านอีกแล้ว เท่าที่ลองค้นข้อมูลดู ไม่พบหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่า เรือลำนี้มีอยู่จริงบนโลกหรือไม่ จะพบในลักษณะเป็นเรื่องเล่าและตำนานเสียมากกว่า ซึ่งเรื่องสุดคลาสสิกเล่าถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายของเรือ The Flying Dutchman ภายใต้การนำของกัปตันเฮนริกฟานเดอร์เดเคน เรือ The Flying Dutchman เป็นเรือของบริษัท Dutch East India Company คอยแล่นรับส่งสินค้าระหว่างเนเธอร์แลนด์และบริเวณ East Indies หมายถึงพื้นที่แถบเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการเดินทางครั้งสุดท้าย กัปตันฟานเดอร์เดเคนต้องการกลับถึงเนเธอร์แลนด์ให้เร็วที่สุด จึงได้เลือกใช้เส้นทางที่สั้นที่สุด นั่นคือผ่านทางแหลมกูดโฮป และขณะที่เรือกำลังผ่านแหลมนี้ ได้เกิดพายุรุนแรง แต่กัปตันแข็งขืน ยืนยันว่าจะต้องฝ่าไปให้ได้ เรื่องราวระหว่างการฝ่าพายุมีหลายเวอร์ชั่น แต่จุดจบจะออกมาคล้ายๆกัน คือกัปตันลั่นวาจาว่า จะต้องฝ่าพายุและไปถึงจุดหมายให้จงได้ แม้ต้องใช้เวลาถึงวันสิ้นโลกก็ตาม ซึ่งสุดท้ายปรากฏว่าไม่รอด ทั้งเรือ กัปตัน และลูกเรือถูกสาปโดยปีศาจหรือซาตาน ให้ต้องแล่นเรือกลางทะเล โดยไม่สามารถเหยียบแผ่นดินได้ตลอดกาล คำสาปนี้ไม่ได้จำกัดให้เรือแล่นอยู่ในบริเวณนี้เท่านั้น แต่ไปได้ทุกท้องทะเลมหาสมุทรทั่วโลก ดังนั้นจึงมีรายงานการพบเห็นจากพื้นที่ต่างๆ มากมาย ต่อมาภายหลัง เรื่องราวถูกแต่งแต้มต่อเติมไปแบบปากต่อปาก แต่สิ่งที่ยังคงไว้คือเรื่องความน่ากลัวและปริศนาของเรือลำนี้ และยังมีการนำเรือ The Flying Dutchman ไปทำเป็นเรือผีต้นแบบในนิยาย และเพิ่มเติมความโรแมนติก โดยบอกว่ากัปตันของเรือสามารถถอนคำสาปได้ หากเขาพบเจอรักแท้ ซึ่งทุกๆ เจ็ด ปีจะสามารถเหยียบแผ่นดินได้หนึ่งครั้ง เพื่อตามหานางผู้เป็นที่รัก ตามข้อเท็จจริง แหลมกู๊ดโฮปเป็นสถานที่โด่งดังในเรื่องเรือประสบภัยเป็นประจำอยู่แล้ว เป็นที่รู้กันว่าบริเวณนี้มีสภาพอากาศที่ไม่สามารถคาดเดาได้ กระแสน้ำรุนแรง และหินโสโครกเยอะ ซึ่งแต่เดิมมันถูกเรียกว่าแหลมแห่งพายุ หรือ The Cape of Storms และต่อมาค่อยเปลี่ยนเป็นแหลมกู๊ดโฮปเพราะมันเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดในการเดินทางไปอินเดีย สำหรับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ดูสมเหตุสมผลในการพบเห็นเรือ The Flying Dutchman คือการเห็นภาพหลอกตาหรือ Mirage ซึ่งเรียกว่า Fata Morgana โดยเป็นภาพสะท้อนของเรือที่แล่นอยู่ในระยะไกลเกินสายตา หากว่าสภาพอากาศและแสงมันเป็นไปตามทฤษฎีในการเกิดปรากฏการณ์นี้ และถึงแม้ว่าเรือ The Flying Dutchman จะโผล่มาให้เห็นในปัจจุบันนี้จริง ๆ แล้วก็ คงจะต้องรีบหลบเรือยุคนี้มากกว่า เพราะขนาดมันคงเทียบกันไม่ได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของเรือ The Flying Dutchman ที่ทาง BS Fairy Tale Library ได้นำเสนอ หากมีข้อมูลใดผิดพลาดไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ หวังว่าจะชอบกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ